สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ทันหุ้นบ่ายนะคะ บ่ายวันนี้ค่ะ ศุกร์ที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ อยู่กับธนวรรณ ปรโชตินะคะ บรรยากาศการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไทยเมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่าคึกคักหวือหวาเหลือเกินนะคะ ช่วงปิดตลาดนั้นปรับตัวบวกขึ้นมาถึง สิบห้า จุดเลยทีเดียวนะคะทำให้ดัชนีหุ้นนั้นปรับตัวขึ้นมาอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องนะคะ แต่ถ้าหากว่าไปดูเชิงเทคนิคนะคะแล้วก็สัญญาณการซื้อการขายของนักทุนต่างชาติ จะเห็นได้นะคะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่ต่างชาตินั้นมีการเทขายสุทธิออกมานะคะหลังจากที่มีการซื้อติดต่อกันมาเนี่ยถึง สิบหก วันทำการเลยทีเดียวนะคะ แรงเทขายทำกำไรในช่วงเช้านี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ดูเหมือนว่าจะกดดันให้บรรยากาศการซื้อการขายตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ ช่วงเช้านี้เปิดตลาดนะคะ ปรากฏว่ามีการผันผวนเหลือเกินนะคะ ปิดครึ่งเช้าเนี่ยก็กลับมายืนอยู่ในแดนลบนะคะ มีแรงเทขายทำกำไรที่บริเวณแนวต้านสำคัญนะเพราะฉะนั้นก็คงต้องจับตาดูนะคะว่าสัญญาณการขายของนักลงทุนต่างชาตินั้น ขายเพื่อปรับพอร์ต หรือมีสัญญาณการขายกันแน่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนในหุ้นแต่ละกลุ่มกันซะหน่อยนะคะ ช่วงที่สองของรายการเราก็จะเปิดสายเช่นเคยนะคะ นักวิเคราะห์ที่จะมาวิเคราะห์หุ้นให้คุณผู้ชม และนักลงทุนทุกท่านฟังนะคะ แล้วก็เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นเชิงเทคนิค ก็คือคุณธวัชชัย อัศวพรชัยจากบล.โกเบล็กนะคะ เชี่ยวชาญการวิเคราะห์เชิงเทคนิคนะคะ ช่วงนี้พาไปสำรวจตรวจสอบดูบรรยากาศการซื้อการขายของตลาดหุ้นทั่วโลกกันก่อนนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเอเชียเนี่ยยังคงคึกคักอยู่นะคะ มีแรงวิ่งอยู่ยกเว้นตลาดบ้านเรานี่แหละค่ะที่ย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบนะคะ เดี๋ยวไปดูตลาดในฝั่งของฟิวเจอร์กันก่อนนะคะ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็บวกค่อนข้างจะดีนะคะ ดาวโจนส์แล้วก็ในฝั่งของยุโรปเองเมื่อคืนนี้ก็ปรากฏว่าปิดตลาดเนี่ยในแดนบวกนะคะ เพราะว่าดูเหมือนปัญหาการแก้ไขหนี้ของกรีซเนี่ยออกมาดีนะคะ มีการรายงานนะคะจากรัฐบาลกรีซค่ะว่าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถือพันธบัตรของกรีซนะคะตกลงเข้าร่วมโครงการสวอปพันธบัตรนะคะ ซึ่งก็เป็นภาคเอกชนนั่นเองก็จะทำให้แนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ของกรีซดีขึ้น เป็นปัจจัยที่ผลักดันให้ตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปเมื่อคืนนี้ ปิดตลาดในแดนบวก ล่าสุดฟิวเจอร์ของสหรัฐก็ยืนในแดนบวกนะคะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์บวกขึ้นมา หก จุดค่ะ NASDAQ บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะคะ มาดูฝั่งยุโรปกันต่อเลยค่ะ เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย ค่ะ บวกขึ้นมา สิบสามจุดห้าศูนย์ ซี เอ ซี สี่สิบ บวก แปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ ดัค บวกขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จุดค่ะ ซึ่งเป็นตลาดฟิวเจอร์นะคะ มาดูบรรยากาศการซื้อการขายในเอเชียบ่ายนี้กันบ้าง เป็นยังไงนะคะ ช่วงเปิดตลาดเนี่ยเปิดในกรอบค่อนข้างจะแคบนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยบวกขึ้นมาแรงเหมือนกันค่ะ นิเคอิโตเกียวบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดศูนย์หก จุด สิงคโปร์บวก สิบเอ็ดจุดหกหก จุดนะคะ ฮั่งเซ็งฮ่องกงบวก สองร้อยห้ ห้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ด จุด ไว้ไต้หวันบวก สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า จุดนะคะมะนิลาบวก สิบสี่จุดสี่แปด จุด อินโดนีเซียบวก ยี่สิบสี่จุดห้าสอง จุด มาเลเซียบวก หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ส่วนโซลบวกขึ้นมา สิบสี่จุดแปดเจ็ด จุดค่ะ มาดูราคาทองคำกันบ้างนะคะ บาทไทยเราแข็งค่าก็เลยทำให้ทองคำไม่ค่อยจะวิ่งสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมา ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ราคาทองคำในตลาดโลกกลับมายืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้แล้วนะคะ ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่พันหกร้อย ขายออก สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย รูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ มาดูทิศทางบาทไทยเปิดเช้านี้แข็งค่าขึ้นนะคะ เปิดที่ สามสิบ บาท สี่สิบแปด สตางค์ถึง ห้าสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ จากปิดตลาดไปเมื่อวันเย็น สามสิบ บาท ห้าสิบสาม สตางค์ถึง ห้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ มาต่อกันที่เซ็ตบ้านเราเลยนะคะ เซ็ตบ้านเราเปิดตลาดในแดนบวกนะคะ พอบวกแป๊บเดียวก็กลับมายืนในแดนลบนะคะ สลับบวกสลับลบนะคะ แต่พอปิดตลาดครึ่งเช้าจริงๆเนี่ยยืนในแดนลบนะคะ ลงไปแล้ว หนึ่งจุดหกเจ็ด จุด ยืนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหกสี่ จุด มูลค่าการซื้อขายคึกคักนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทครึ่งเช้านี้ค่ะ มาดู MAI กันบ้างนะคะ MAI ปิดตลาดบวกสวนทางเซ็ตค่ะ ขึ้นมาได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ จุด ปิดไปที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย MAI ครึ่งเช้านี้ สามร้อยสามจุดสามแปด ล้านบาทค่ะ มาดู สิบ อันดับหลักทรัพย์ที่ซื้อขายกันเมื่อครึ่งเช้าที่ผ่านมานะคะ วัดกันด้วยมูลค่านะคะ ตัวแรก เค ที บี ค่ะ เมื่อเช้านี้บวกขึ้นมาเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นมา สี่สิบ สตางค์ค่ะ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ ปิดไปครึ่งเช้านี้ ไอ วี แอล ร่วงลงไปเฉียด สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ลงไปอยู่ที่ สามสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ ตามมาด้วย True นะคะ เมื่อวานนี้ขึ้นมาแรงเหลือเกินนะคะ โห กราฟเนี่ยเป็นแท่งสีเขียวขึ้นมาอย่างโดดเด่นเลยนะคะ เช้านี้มีแรงย่อตัวลงมา สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลงมาเล็กน้อยค่ะ หก สตางค์ ยืนที่ สามบาทห้าสิบหก สตางค์ K-Bank เช้านี้ขึ้นมา หนึ่งบาทห้าสิบ ตังค์นะคะ ปิดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทค่ะ แบงก์กรุงเทพนะคะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทค่ะ ปตท.ยังขึ้น เอ็กซ์ ดี อยู่นะคะ สามร้อยห้าสิบห้า บาท ครึ่งเช้านี้ลงไป สอง บาทค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพบวกขึ้นมาเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นมา สามบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์ ปิดไปที่ แปดสิบสองบาทห้าสิบ ตังค์ค่ะ ที เอ็ม บี ค่ะ ร่วงลงไป สาม สตางค์นะคะ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ดี แท็ก ค่ะ ร่วงลงไป ห้าสิบ สตางค์นะคะ ปิดที่ เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ ตังค์ แจ๊ส ค่ะ บวกขึ้นมา ร่วงลงไป สี่ สตางค์นะคะ ยืนที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ทิศทางหุ้นไทยบ่ายนี้เป็นยังไงนะคะ ปรับกลยุทธ์ในช่วงวันสุดท้ายของสัปดาห์ยังไง เดี๋ยวมาหาคำตอบในช่วงหน้าช่วงนี้นะคะ พักสักครู่ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์